ไอ้คุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับ
น้ำก็ หน่อยๆมัน
พุ่น
แต่เกี่ยวเป็นงานนี่ก็ยังเขาก็ต้องมีแนวเฮ็ดจังซี่นะ
มึงเด้อ มึงเด้อพุ่นน่ะ
หมุนใส่ไว้หั่น
งาต้นนี้ต้นบักสัง งาทั้งพุ่นก็เป็นส้มโอ งาออกไปทั้งพี่ก็เป็นอัน
เป็นบักนาว
บักนาว งาออกไปทั้งพุ่นเนี่ยก็เป็นบักกูด โอ้โหแดดร้อนนะครับพี่น้องครับ
เป็นหลายๆสายพันธุ์ปิดออก
สวัสดีครับพี่น้องช่องลงไอ้คุณดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาครับพี่น้องครับพาพี่พาน้องมา เบิ่งวิธีเกษตรพื้นบ้านครับเถาพ่อครับพี่น้องครับ วิธีพื้นบ้านครับพี่น้องเพิ่นปลูกทุกแนวยาง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกเนาะครับพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาเบิ่งครับพี่น้องครับเอาพาพี่พาน้องไปเบิ่งครับพี่น้องครับมาเพิ่นปลูกอีหยังแน่มีแนวใดแน่ ไปติดตามครับพี่น้องครับพื้นที่หน้าจักไรเนี่ยพ่อ
หน้านี่27ไร่
27 ไร่
ครับ ไก่เท่า
หลักๆตอนนี้ปลูกอีหยังแน่พ่อนี่
มีบักทั่วบักเนี่ยผักอีตูผักหอมห่อนละ
โอ
ผักห้นอกผักหมู่นี่ละ
ครับ
ร่วมเอาใส่กัน อันละเล็กน้อย
งามพ่อ
ดินก็คือยังไข่อยู่คันมันน้ำซุ่มๆก็อาศัยฝุ่นปุ๋ยคือเก่านั่นละ ฝุ่นก็แก่ใส่หลายรถไถอยู่เอาฝุ่นนี่บักทั่วก็ได้อันนี้บักแนบ
พุ่นครับพี่น้อง บักแนบบักน้ำเฮานี่บ่แม่นบ่
บักน้ำเฮานี่ละ
อันเดียวกันบ่
อันเดียวกันละบักน้ำเขาเอิ้นบัก้น้ำ
โอ พุ่นครับพี่น้องครับสวน เป็นกำลังเป็นดอกนะพ่อเนาะ
กำลังเป็นหน่วยหน่อย เป็นหน่วยหน่อยมัน
พุ่นครับพี่น้องครับ เห็นเป็นหน่วยหน่อยบ่
มูนใน
พุ่นครับดกๆเลย เฮาปลูกใส่ปุ๋ยแบบแนวใดนี่พ่อ
ปุ๋ยคอกเฮานี่ล่ะ ปุ๋ยคอกเฮาแล้วก็ปุ๋ยเคมีผสมเนี่ย
บ่ได้ไป
ก็ดูแลรักษาแหละตัวสำคัญก็ได้
เฮาบ่ได้ใส่สารเคมีเด้เนาะพ่อเนาะแม่นบ่
บ่ได้สารเคมีอิหยังนี่
มีแต่ปลูกแบบธรรมชาติกินปลอดสารเลยเนาะพ่อเนาะนี่เนาะ
แม่นอยู่
ใส่ปุ๋ยธรรมดาเลยเนาะ
ธรรมชาติกันอันฉีดก็คือฉีดปุ๋ยหมักนั่นตั้งที่เขาเฮาย่างกายมาหั่นแหละถังตั้งขึ้น
อ๋อครับ
อันนี้บ่ได้ใส่ได้ใส่แต่ฝุ่นคอกเฮานี่แหละคอกงัวเฮานี่แหละ
อ๋อครับผม
เขาห้วยหน้าที่แรกเพิ่นก็มาจกก็ แบบว่าเป็นหน้าแดนกันเพิ่นก็ขอจกก็เลยให้เพิ่นจกเพราะได้ใส่น้ำแหน่จังซี่นะ
แม่นใส่น้ำกันเนาะ
ครับที่เดียวหมู่น้อยมันกำลังมันเป็นไว้ดีอยู่ปลูกยามฝนแห่งเป็นดีคักเด้
นี่เป็นดอกมันนะเนาะ
ทั้งดอกทั้งหมาก
นี่โอ้พี่เนาะพุ่นเนาะหน่วยหน่อยเนาะเนาะ
ดกดี
บักน้ำถึงหน่วยงี้เนี่ยหน่วยงี้ติบักคักพุ่นเนาะพุ่นน่ะรุ่นกำปั่นพุ่นเนาะพ่อเนาะ
ซ้ำไข่แข็งเฮานี่แหละพอดีๆนี่แหละ
อันนี้อีหยังเนี่ยพ่อนี่พ่อ
อันนี้แตงข้างเฮา
แตงข้าง
แตงข้างเฮา
โอ้พุ่นน่ะเนาะฝุ่นกับฝุ่นนี่เนาะใส่ฝุ่นธรรมดาเลยุ่เต้
ฝ นอันนี้ฝุ่นฉีกแกบ เผากับอันขี้ไก่ผสมกัน
งามดีเนาะพ่อเนาะ
ก็ไข่อยู่
หญ้าก็บ่ได้เสียอิหยังมากมายเลยเนาะพ่อเนาะเห็นบ่
บ่ได้เฮ็ดอิหยังยากมากมายแล้วก็เนาะตั้งใจเฮ็ดยามนี้มันก็ยามแล้งเนาะเดี๋ยวปีกายก็ปลูกเตรียมให้นี่แหละก็ได้
ให้นั่นกับปูบ่พ่อ
ให้นี่ปีนี้บ่ทันได้ลงไถไว้ก่อน
พี่น้องครับ พุ่นพี่น้องครับพุ่นผักกีตู พุ่น อันนั้นเป็นต้นหอมหอมมันหอมหัวติพ่อคือหยังหอมหยัง
ต้นหอม หอมหัวก็มีหมู่นึงก็กู้ออกไปเบิดแล้วล่ะบัดนี้หมู่นี้บ่ทันได้กู้
แนวทางเขาเฮ็ดจังซี่เขาเฮ็ดมาจะปีแล้วพ่อ
กุยเฮ็ดมาเรื่อยๆหลายปีแล้วล่ะเฮ็ดมาเรื่อยๆ
โอ้ พูดนะครับพี่น้องครับเพิ่นปลูกซุแนวอย่าง ปลูกหอมก็ได้กินปลูกหยัง
ยามแลงนี่ล่ะเฮาก็เฮ็ดแนวอื่นอยู่เฮ็ดให้มันให้หยังก็เฮ็ดอยู่คือกันนั่นล่ะแต่ว่าเฮาก็ยามเช้าเฮาก็เฮ็ดช่วงหมู่จังซี่เป็นหดเป็นหยังก็ดูแลยามเช้ายามแลง
ครับ นะครับสวนเพิ่นครับพี่น้องครับ สวนทั้งพุ่นก็เฮ็ดเทิงหมักน้ำหมักทั่วอันนี้แหล่งน้ำครับพี่น้อง นี่เป็นแหล่งน้ำ เป็นแหล่งน้ำที่ใส่หนองสาเก่าเลยเนาะพ่อเนาะ
หนองสาโก ฝายธรรมดาน่ะสมัยอยู่ใหม่ๆผมว่าปั้นขวมห้วยไว้นี่แหละบัดนี้มันห้วยมันเลยอั้น
ครับ อ๋อ
ปั้นบักจกเฮาธรรมดานี่แหละมันพอได้ใส่น้ำอยู่แม่นอยู่ก็ยังว่าเขาเจ้าสิมาจกให้อันนี่ล่ะเงินอันของเกษตรนี่เพิ่นว่าสิมาจกให้มาอยู่นี่บ่ทันได้
ที่บ้าน 2,500 น่ะบ่พ่อ
บ่แม่นอัน 2,500 เขาเจ้าว่าฟรีเพิ่นนะ
ฟรีติตกฟรีเลยติ
ตกฟรีเลยเพิ่นนี่
เอาคือดีแท้หึ
อัน 2,500 บ่ได้นำเขาเจ้าบ่ทันปีกายนี่ ว่าสิจกนี่ล่ะแต่ว่าบ่ทันเพิ่นบัดนี้เพิ่นว่าสิมาเฮ็ดให้ฟรี สิตัดไม้ไผ่ออกอยู่
นี่พี่น้อง บักทั่วกำลังออกดอก อันนี้ก็สวนบักทั่วเนาะพ่อเนาะ
สวนมะเขือ
ปลูกจักเดือนละพ่อนี่พ่อ
อันนี้ปลูก เดือนปลายเดือนธันวา
ปลายเดือนธันวาติ
รอสิหมดนี่ล่ะ
อ๋อ
รอสิหมดเนี่ยให้ว่าเกิดขึ้นมาก็เป็นเดือนมกราพอดีบัดเถอะ
โอ้สำนี่ อีพ่อได้ไปขายน้ำบ่นี่ปลูกแล้วนะ
ปลูกแล้วก็ขายอยู่กับนี่ก็มีแล้วก็ลูกก็ไปขายให้
ขายอยู่กับสวนก็มี
ขายกับสวนก็มีนั่นเขาเจ้าเป็นงานนี่เขาเจ้าก็มาสั่งเอาจังซี่นะ
ครับ
มันแบบสะดวกอยู่
กำลังออกดอกได้พอนี่เนาะพี่หน่วยออกกำลังออกหน่วยด้วยหน่วยหน่อยก็ได้รุ่นแรกรุ่นแรก
มันกำลังออกหน่วย
ปุดรุ่นแรกเนาะพ่อเนาะ
มันแรกกำลังออก ก็ได้ใส่ย้อนอยู่ดอกใครอยู่
ใครก็เฮาปล่อยพื้นที่โล่งๆไปซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่ แนวเขาเฮาแล้วเฮาก็ต้องมีแนวเฮ็ดจังซี่นะบ่แม่นว่าเฮาสิเฮ็ดแต่ข้าวอย่างเดียวนะ
เนาะ แม่น
บัดนี้เฮามาเฮ็ดข้าวมันก็งามในบัดเฮาเฮ็ดจังซี่แล้วนะ มันงามบัดเฮาเฮ็ดข้าวพุ่นล่ะ
20 กว่าไร่บ่แม่นน้อยเด้เนาะนี่เนาะฮอดพุ่นเด้พ่อเนาะอันบ่
พุ่นแล้ว
เขาได้หลายปานใดเขาเป็นไดงามบ่ปีนี้
ก็โอ้ยปีนี้มันแล้งคักโพดได้ข้าวน้อยๆนึงได้ข้าว ประมาณ 200-300 นี่ล่ะ
อ๋อ
ปีกายเป็นปลูกแข้งตัวเจ็บ
นี่บักแข้งครับพี่น้อง
ว่าเจ็บก็เจ็บขายอยู่นี่ล่ะหมู่นี้เลย
ออกดอกบักแข้งพุ่นนะ พุ่นเนี่ยเป็นหน่วยกำลัง ไว้กินกับป่นเนาะ อันนี้บักนาวเพิ่นว่าสวนเฮาทั้งพุ่นเฮ็ดปลูกอีหยังเนี่ยพ่อทั้งพุ่นพ่อ
อันพูนมีก็บักเขียให้กล้วยมีอันแตงนั่นน่ะแตงกินนั่นน่ะ
โอ้นี่หนองเก่าพี่น้องหนองเก่า มีน้ำด้วยครับพี่น้องนี่หนองเลิกนี่เลิกเล่นพ่อนอนนี่เนาะปลาคือสิหลายเถอะ
เลิกบันได ปลาก็มีอยู่พอได้กินอยู่
ปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติเฮานี่แหละพื้นบ้านเฮานี่แหละ
ปลาเข็งปลาคอปลาดุกนี่แหละติ
แตงกล้วยปลากล้วยนี่แหละ วันนี้บ่ได้ออกก็ยังบักเขียนี่บ่ได้เอาออก อันนี้ก็ว่าสิเอาอัน มากัน แตงกิ่งเมื่อวานแจมใบอยู่หมู่นี่
ปลูกแบบผสมผสานนั่นมาพ่อน่ะเนาะ
ผสมผสานนี่แหละ
เห็นปลากล้วยปลากล้วยกับปลูกบักเขียนน้ำครับพี่น้องครับ
ปลูกบักเขีย
บักเขียเป็นบักเขียนอะไรพ่อ
บักเขียข้างกบบักเขียลายเฮานี่แหละ
อืม ให้พ่อพาไปเบิ่งกันนะโอ้ยเพิ่นปลูกสวนกล้วยแต่ว่าปลูกบักเขียแซม งามงามพี่น้อง บ่ได้ใส่เคมีอย่างใดนะมีแต่ฝุ่นแบบ
ฝุ่นคอกเฮานี่ล่ะฝุ่นคอกฝุ่นขี้ไก่นี่แหละ
ฝุ่นคอกงัว เลี้ยงงัวเลี้ยงควายได้ใส่ได้ให้ฝุ่นนำ โอ้ยพุ่นนะดอกกำลังเป็นดอกครับพี่น้องอีกบ่ทันโดนนะสิได้เก็บขายนี่เด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งแน่พุ่นนะ เป็นดอก โอ้ปลูกหญ้าแซมก็มีพุ่นนะ โอ้เห็นแนวนี้ดีๆเนาะพ่อเนาะ
เฮ็ดผสมกันคืออันนึงมางามมันก็งามอันนึง อันนี้เฮาเอาฝุ่นมาใส่บักเขียกล้วยก็ได้กินน้ำจังซี่นะเฮาเอาฝุ่นมาใส่บักเขียปรับกล้วยมันก็ได้กินน้ำก็เลยว่าเฮ็ดแนวนึงก็ได้ไปแนวนึงอยู่นะซ้ำกันอยู่นะเริ่มแรกก็บ่ได้เฮ็ดอะถ้าโดนๆพุ่นก็ได้ก็เฮ็ดมาเรื่อยๆก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดมาว่า มันสิบ่พอได้กินอยู่บ่ซั่นเฮ็ดไปมาคือพอได้กินอยู่
ครับ
คือว่าหน้านี่เขียวอยู่ตลอดผู้ปีก็ปลูกเทิงข้าวโพดเขาหมู่นั้นเด้
อ๋อครับ
ข้าวโพดเป็นแตกเป็นหยังหลายอยู่แต่ว่าปีนี้น้ำก็บ่หลายปานใดก็เลยว่าผ่อนแนวปลูกลงก็เก่าจังไป
อย่าปล่อยให้มัน
จาก
กว้างไปซื่อๆเนาะพ่อเนาะ
เกี่ยวข้าวแล้วก็มาเฮ็ดนานี่อีกใครก็เฮาที่ดินเฮาว่างนะ
แม่นนะครับพ่อครับ โอ้ดีครับเป็นวิธีเกษตรพื้นบ้านอีกแนวหนึ่งเด้อครับพี่น้องครับ ช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาพามา เบิ่งแนวทางให้พ่อเพิ่นได้เป็นแนวทางสำหรับผู้ใดอยากเฮ็ดเกษตร ในความขยันหลักๆคือความขยันของเฮานั่นเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่เฮ็ดสาทางหันน่ะก็สิเปลี่ยนทางสวนไปทางพุ่นสิไปบำรุงดินขึ้นใหม่ก่อน
ครับ นั่นนะครับครับ เอา เดี๋ยวพาไปเบิ่งอันต้นนะ
หมากส้มโอ
ไปพาให้พ่อพาไปเบิ่งครับ
ส้มโอนี่แหละบักส้มโอ
เพื่อเห็นตัดแต่งกิ่งนำบ่เฮ้ยไรเฮ้ยตัดต่อบ่พ่อตอนบ่
ต่อสิเอาอันนึงอันเอาบักหูดใส่ไว้หั่นอันนี้เอาบักนาวใส่ไว้
นี่ครับพี่น้องต้นเดียวแต่ว่าสามารถ งานั่นไปทางเป็นบักนาวบ่พ่อ
เป็นบักนาว
งานั่นเป็นบักนาวแม่นบ่
นี่บักนาว
งาทั้งพี่เป็นอิหยังนี่พ่อนี่พ่อ
บัก กูด
ต้นอิหยังนี่
นี่เป็นบักกูดอันที่จริงต้นตอมันนี่คือต้นบักสังนะ
อ๋อ
ต้นบักสังคือเอาอันนี้ก็เอามาต่อได้บักส้มโอที่เอามาต่อไว้
ต่อต้นนี่ต่อต้นบักสัง
ต้นบักสัง
แต่ว่าบ่แม่นต่อต้นบักบ่แม่นต้นมันส้มโอแท้ๆเลย
บ่มันต้นส้มโอเด้เอามาต่อ
อ๋อ
บักนาวต้นกระโดดบักคักมันจะป้อมใหญ่ๆต้นสัง
โอ้พุ่นนะครับวิธี เกษตรเพิ่นอีพ่อเพิ่นมีแนวคิด เห็นบ่ครับพี่น้องต้องปลายนี่เป็นบักนาวแม่นบ่พ่อแม่นบ่
มันบักนาว
โอ้
อยากนั่นบักนาวตัวนี้ซื้อเขามาปลูกแล้วมันเลยสิตายก็เลยย้านมันตายบัดนี้ตัวนี้มันปันใหญ่แล้ว ก็เลยไปเด็ดเอายอดมาต่อไว้มันสิตายแม่งอิหยังจ่อมันนะซื้อเขามาปลูกแล้วนะมันก็เลยยังพอได้แนวอยู่นั่น
ครับ พอเฮ็ดแนวใดเฮ็ดแต่งเฮ็ดต่อกิ่งบ่หรือเฮ็ดต่อตามันบ่
ทาบจริง
ทาบกิ่งบ่พ่อ
ทาบจริง
โอ้ พุ่นนะครับ งาต้นนี่ต้นบักสัง
ต้นบักสัง
งาทั้งพุ่นก็เป็นส้มโอ
ต้นส้มโอ
งาออกไปทั้งพี่ก็เป็นอัน
ที่เป็นบักหูดบักนาว
บักนาว งาออกไปทั้งพุ่นเนี่ยก็เป็นบักกูด โอ้แน่นอนนะครับพี่น้องครับ
เป็นได้หลายสายพันธุ์ซั่นนี่
ต้นเดียวใช้ได้ประโยชน์เอาต้นบักสังเป็นตัวต้นน้ำ น้ำท่านสารอาหาร นี่แหละครับ
เป็นเพราะว่ามันดึงดูดได้ดีมันบ่มีเหี่ยวบ่มียานแล้งคือแล้งแห้งมันใดก็ตามลาวสิงามอยู่ตลอด
นี่พอไปได้แนวคิดจังซี่มาจากทางไหนพ่อ
มันสิบ่แห้ง อันเพิ่น เรียนเกษตรแต่ก่อน
ครับ
เพิ่นได้ยินว่าเขามาฝึกเด็กน้อยอยู่แต่สมัยโดนๆพู้นล่ะ
ครับ
ก็เลยไปเบิ่งไปถามเขาเจ้าเบิ่งนะซั่นพวกวิไลเกษตรเฮ็ดจั่งใด
เฮ็ดจังไดติ
เขาเจ้าว่าคันต้นตอเป็นแนวหมู่นั้นมัน อันอายุมันยืนมันแข็งแรงพู้นนะก็เลยลองเบิ่งหาต้นสังมาปลูกเริ่มต้นหาต้นสังมาปลูก
ครับ
พอปลูกเอามาปลูกเทื่อนึง กะหนูลักกวดกินหมดกินในบักสังน่ะบัดนี้ก็สิได้หยังนะบัดเอามาปลูกใส่ห้างไว้
ครับ ครับ
เลยย่อไปตั้งไว้กลางน้ำพู้นล่ะ ปาด6 เดือนมันยังค่อยเกิดคือว่าพยายามบักคักมันเถอะจังค่อยได้มาปลูกมันเถอะเนี่ย
อ๋อครับ
6 เดือน6 เดือนมันจังค่อยเกิดให้เฮา
ออกลูกออกหน่วยดีแต่นาย
โอ้ ก็เลยได้เฮ็ดวันนี้ก็เฮ็ดไปนำคันนาทางพู้นทางเฮาไปบ่หั่นน่ะพู้นล่ะมีแต่นั่นน่ะไปต่อไว้ งามๆคันบ่ได้เอาไม้ค้ำจังซี่
ครับ
ต่อไว้งามๆสิแล้วบาดนี้ลมที่พายุเขาเข้ามาเนี่ยหักเบิดแปลนเบิดคิดว่าอันนี้บ่ทันหักสิได้เอาไม้ค้ำไว้ก็น่าซั่นเด้
ครับ โอ้ เสียคำไว้ติ
ค้ำไว้นี่แหละจังบักนาวซี่แหละได้เอาค้ำไว้เนี่ยต้นบักนาวกับต้นสัง
ต้นบักนาวแต่ว่าต้นก็เป็นต้นสังเหรอฮะนี่นะฮะ
ต้นสังคือกัน นี่แหละเฮ็ดไว้จังซี่แหละ เนี่ยดกก็ดกคือบ่มีการเหี่ยววันเสาร์แล้งปานใดก็ตามซุมนี่สิมีออกดอกมีออกหมากตลอด
นี่แหละ เห็นว่าความสามารถของพ่อครับพี่น้องไปเบิ่งเด้ออันนี้เนี่ยอันนี้หมักสัง
ยังบักสัง
อันนี้เพิ่นไปต่อทาบกิ่งบ่พ่อ
ต่อทาบกิ่งบักนาว
ทาบกิ่งบักนาวออกมาพุ่นนะครับพี่น้องครับพุ่นน่ะเห็นบ่ ออกหน่วยบักนาวเป็นบักนาวพันธุ์บักนาวแป้นบ้าน
บักนาวแป้นบ้านเฮานี่ล่ะ
พื้นบ้านนี่เนาะพ่อเนาะ
พื้นบ้านเฮานี่ล่ะ
นั่นเห็นบ่ครับพี่น้อง แน่นอนบ่พ่อเพิ่นอายุ60กว่าแล้วเด้บ่แม่นธรรมดาเด้แต่ความแข็งแรงแต่ความคิดวิถีทางเกษตรครับพี่น้องครับอีพ่อสิมีหยังฝาก สำหรับเกษตร สิเริ่มต้นเฮ็ดเฮือมีแนวทางอยากเฮ็ดคือจังพ่อฝากเป็นภูมิปัญญาหรือฝากเป็นปรัชญาไว้ให้
โอ้
เกษตรเพิ่นใหม่เพิ่นได้แนวทางนำแน่
คันฝากก็ว่าคันความขยันเฮามีอยากปลูกอีหยังก็คือปลูกฤดูแล้งนี่ล่ะฤดูแล้งจาก เกี่ยวข้าวแล้ว
ครับ
นาเฮาสิบ่ได้เป่าว่างซื่อ แต่ว่าคันอยากปลูกบักสังบักหยังก็มีอยู่ในหน่วยน้อยมันก็หลายอยู่มาเอาไปปลูกจังซี่ก็สิพอแนะนำให้ได้อยู่จังซี่นะ
ครับ ครับครับ
อันได้ขยันมันเถอะ
ครับ
คือว่าเกิดจากความขยันแนวนี้
ครับ แหล่งน้ำหาแหล่งน้ำนำนะพ่อเนาะ
แหล่งน้ำ หาแหล่งน้ำพร้อม
คันเฮาสิปลูกอิหยังเฮาก็หาแหล่งน้ำแล้วก็
แม่นอยู่
ผสมผสานกับวิถีพื้นบ้านแล้วก็วิถีเกษตรใหม่ๆนำนะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
จังเป็นตัวอย่างเนี่ยเนาะบักนาวอาศัยต้นบักสังเกิดพุ่นได้กินบักนาวต่อเห็นบ่พี่น้อง
นั่นแหละ นั่นแหละ เฮาสิบ่ได้ถิ่มไว้ค่ะต้นนี้เกิดหักปั๊บเฮาก็ต่อกิ่งใหม่ขึ้นมาจังซี่ก็ได้มันสิบ่ได้ถิ่มง่ายนะ
อย่า
คือว่าต่อติดปั๊บมันบ่โดนเด้บ่ได้พอปีมันก็เป็นหน่วย
เฮาใส่ในต้นแนวอื่นได้บ่พ่อต้นผักขี้เหล็กต้นมะม่วงได้บ่
บ่มันคนละแนวคนละตระกูล
หมู่นั้นมันคนละสายพันธุ์
มันเป็นพืชตระกูลเดียวกันจังค่อยมีก็มีบักนาว
อ๋อ
บักหูดบักเวอร์กับบักนาวสีบักส้มโอ
ครับ ครับ
นี่แหละที่เป็นตระกูลเดียวกันสี่หาแนวนี่แหละ
ครับ
มันต่อกันได้
ต่อกันได้ติ เอาสำหรับคลิปนี้ให้เป็นแนวทางครับพี่น้องเฮาอย่าปล่อยโอกาสให้ปล่อยพื้นที่ว่างปล่อยโอกาสหน้าแล้งหน้าแล้งปล่อยผ่านไปบ่แม่นเนาะพ่อเนาะเฮาเฮ็ดเกษตรเป็นนำให้มีรายได้เข้ากระเป๋าเนาะพ่อเนาะ
แม่นอยู่
อาชีพแบบยั่งยืนเนาะพ่อเนาะ
ถูกต้องแล้ว แม่นอยู่
เอา
ครับ
ฝากพื้นที่มาอีพ่อซื้อบ้านพ่อหยัง
ชื่อว่าพอถึง
พ่อถึงอยู่บ้านใด
บ้านโนนสาดตำบลโนนแดง
อ๋อครับเกษตรตัวอย่างครับพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับช่องอ้ายขุนดอน Channel ลูกอีสานบ้านนาก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้เด้อครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ